อีกด้านหนึ่งกลุ่มที่ต้องการเห็นการเลือกตั้งเดินหน้าจัดกิจกรรมที่เรียกว่าจุดเทียนเขียนสันติภาพกันอย่างต่อเนื่องขณะที่ประธานกลุ่มนปช.ขอร้องให้สมาชิกกลุ่มนปช.ช่วยเหลือคณะกรรมการการเลือกตั้งในการจัดการเลือกตั้งค่ะ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปช.เรียกร้องให้นปช.แต่ละจังหวัดร่วมกันดูแลเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยเลือกตั้งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและให้การเลือกตั้งของแต่ละพื้นที่เป็นไปอย่างสะดวกและย้ำให้แกนนำแต่ละพื้นที่พิจารณาความเคลื่อนไหวตามความเหมาะสม โดยนางธิดาย้ำว่าห้ามให้เกิดการปะทะกันระหว่างผู้สนับสนุนการเลือกตั้งและกปปส.เด็ดขาด อีกด้านหนึ่งนะคะวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมการปฏิรูปประเทศไทยที่กองบัญชาการกองทัพอากาศโดยมีภาคเอกชน 12 องค์กรภาครัฐและภาคธุรกิจและภาควิชาการเข้าร่วม โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ยืนยันว่าถึงเวลาที่ต้องหารือเรื่องการปฏิรูปประเทศเพื่อให้เวทีปฏิรูปเกิดขึ้นเร็วที่สุดและเป็นกลางและปฏิเสธว่ารัฐบาลเชิญประชุมปฏิรูปไม่ได้เป็นการวางแนวทางการปฏิรูปประเทศแต่เป็นการทำให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการตรากฎหมาย รัฐบาลจะเป็นฝ่ายสนับสนุนและรวบรวมความคิดเห็นทั้งหมดให้เกิดการปฏิรูปและจะนำความต้องการและข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.เข้ามาอยู่ในกระบวนการปฏิรูปด้วย ด้านกลุ่มสนับสนุนการเลือกตั้งหลายกลุ่ม ก็ยังเดินหน้าจัดกิจกรรมจุดเทียนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยการจัดกิจกรรมวันนี้เกิดขึ้นหลายๆที่ค่ะเช่นที่ท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรีสวนเบญจสิริถนนสุขุมวิทและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และมีกำหนดการนัดจุดเทียนอีกหลายสถานที่ในวันที่ 17 มกราคมเช่นวงเวียนใหญ่ดอนเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ